ไปย่าง อู้อากาศดีคัก จ้าเอ๋ อีหลาสิไปหยังอะลูก
ไปจาก
หันหน้ามาทางนี้หน่อยสวัสดีค่ะน้อง
จาก
นี่ค่ะ
จากข้าว
หนูสิไปตากข้าวบ่ลูก ไปย่างน้ำผุดน้ำกลนพอ โอ้ ตากข้าวพี่น้องอะทักทายสวัสดีสำบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาฮอดกะสิมาตากข้าวเลยพี่น้อง <laughs> มาฮอดมื้อเช้าเลยรถเกี่ยวแต่มื้อวานพี่น้อง มาบ่ทันรถเกี่ยวเลยบ่ได้มีบรรยากาศ รถเกี่ยวให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> เนาะก็เบิ่งบรรยากาศ ตากข้าวเนาะ ข้าวเฮาอยู่ไสน่ะ อยู่พุ่นบ่ อันนี้อยู่ข้างๆนี่คือเป็นข้าว
หมาพูดตัว
ข้าวเขาเจ้านำเด้อพี่น้องเด้อนี่
หมาพูดนี่นั่นเขาเฮาน่ะ
อ๋อนั่นเด้ข้าวเฮาอยู่พุ่นบ่อ๋อปีนี้เพิ่น เกี่ยวไปก็ขายนำเนาะพี่น้องก็เลยบ่หลาย ข้าวปีนี้บ่หลาย ปีนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็
แม่รู้ว่ามันแปลกๆเลย
อิหยัง อิหยัง
นกบินซ่า
นกบินฟ้า อ๋อมันบินล่มไงมันโตล่ม อ่ะ <laughs> นั่นเด็กผู้ใหญ่อ้วน <laughs>
แม่เหยียบเขาได้เหรอคะ แม่หนูเหยียบได้ไหมคะ
เหยียบได้เหยียบได้มาลูกมาย่างมา ไปตากข้าวพี่น้องมาตากข้าว มาตากข้าวนำกันพี่น้องบรรยากาศ ปีนี้สิบ่คึกคื้นคือปีที่แล้วหรอกเพราะว่า อันเขาเขาจะเอาเฮ็ดกะ พุ่นล่ะช่วงมือมือสิเขาเอาข้าวขึ้นเล้าพี่น้องเอาข้าวขึ้นเล้าเอ้ยยย ไอ้ตะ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  ไอ้ยาไอ้มุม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  อืมเอ้ยฮู้จักกันวันนี้ฮู้จักกันฮู้จักกัน เฮ้ย
แค่นั้นก็แม่นบ่
จ้าเลยอ่ะ อันนี้นำบ่เนี่ย หรือมีแต่อันนี้
นี่เขาเขาเลยนะคะ
นั่น <laughs> เบิ่ง ปีนี้
หนูอยากเหยียบไป
อันนี้ข้าวเหนียวบ่เพิ่น ข้าวเหนียวบ่
แม่หนูเหยียบได้ปะคะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่ อื้อ เพิ่นเพิ่นใจเบิ่งแขว เบิ่งพี่น้องเบิ่งแขวลูกหลาน
เอา
<laughs> เอ้ยแขวขึ้นแล้วหอมสวยแล้วเอ้ยแขวออกแขวออก แขวออกพู้นน่ะ เอิ้น ไปจักหน่อยก็สิมา ตากข้าวนำกันพี่น้องนะบรรยากาศยโสมื้อนี้ เขาบอกว่าลมแรงเอ้ยลมมื้อแรกพี่น้องลมมื้อแรกอากาศดีดี อากาศดีคักมาฮอดก็หนาวหนาว ลมพม่านเพิ่นบ่หนาวเลยพุ่นน่ะ อู้ยลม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 เลยพี่น้องลม ลมดีคัก อื
เฮ้ย
ม ดีปะ ลมเย็นอีหลาว่านะดึงขึ้นแน่กางเกงอะลูก รุดดากอะ เออลูกสาวหลาลูกสาวหลาลูกสาวใหญ่บ่ตื่น ลูกสาวใหญ่ยังบ่ทันได้ตื่นพี่น้อง ไป
อันนี้ก็แม่น หรือว่า
นี่เนาะ กล้องนี่เนาะอ๋อมี
ฮะ
มีกองนี่แล้วก็กองนี่
เขาเจ้า
ตัวนี้ข้าวเจ้าเพิ่นเฮ็ดปีนี้ข้าวเจ้าเพิ่นเฮ็ดพอเพิ่นเอาไปขายเบิดแล้วเนาะบ่ได้เก็บไว้หลาย เพิ่นขายเลยเกี่ยวแล้วขายเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว
หมาผู้ใดบ่นอน
ข้าวเหนียวก็สิเก็บไว้กิน
เนี่ย
นะ ไปตากข้าวก่อนพี่น้องมา
เลื่อนมาพูด
มาตากข้าวช่วยกันพี่น้องมาเด้อบรรยากาศดีแฮงพี่น้องยโสมื้อนี้ <laughs> มาฮอดมื้อแรกได้สุดบ่ทันได้เปลี่ยนเลยนี่มา มาตากข้าวช่วยกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ผู้ใด ผู้ใด
อันนั้นพ่อปู่ ม่วน ม่วนแฮง
คือจะบ่
ค่ะ
แม่ดูนี่นะคะดู
ค่ะค่ะ
ดูรองเท้าหนูไปเท แม่ดู
ไป
แม่ดูนี่
โอเคนี่เขาลูก
แม่เราไปทำอะไรเหรอคะ แม่ทำอะไรเหรอคะ
มากู้เขาอ่ะกู้เรื่องมา ดีค่ะ
ไม่เย็น
กูค่ะอีหยังมาตากเขา มาตากไว้ ไม่เห็นยังไหน
อยากเบิ่งอยู่เดี๋ยวเบิ่งข้าวผลเลยจะบ่พ้น อันนี้โอ้โหจักกันนี่สิวะ
ตากเลย จ้าเขาจ้า
แม่เดี๋ยวหนูช่วยนะ
เออ เออก็บ่ฮอดเนี่ยตัวก็บ่นั่งตามันนี่บอก
เตะ
เตะเข่าเตะ
ลงจอกโค้งได้
หนูเตะเป็นค่ะ
เออเนี่ยปวด
นี่แม่ดู
ไปเอาขุดลอยของเจ้าของ ขุดลอยของไปใส่
ซ้ายซ้ายหนูซ้ายเท้าดีกว่า
เออใช้เท้ามันยังบุกปั๊บ
นะเอาก่อน
หนูจะเตะไปทางนี้นะ
สวัสดีครับ
หนูเตะ
กระตากออกไปไก่กวนตก
เตะ
ไก่กวนตัวซะออก
ดูนี่ แม่ดูนี่
เฮ้ ดูไปพวกครูเขาตากว่า
หนูไม่เอา
เอาแค่ออกวะ แค่นี้
โอ๊ย
มานวะ
โอ๊ยแม่
นี่หอนหอน
มันจุ่ม
มานก็ปีนั้นว่าเขาเหนียว
แม่เอาอย่าเอากระพูมาที่เท้าหนู
มันจะพ้นตกแมวจ้ะ
แม่เอากระพูมาที่เท้าหนู
นี่ไงพี่ผมผมมีเวียกมีงานนี่
น้องโคตรสนุก
เฮ้ยสนุกแล้วมาเห็นเพียก จะสนุก
ยังอยู่สิ โอ้ยทงนาน้ำหลายๆนะวะ
ยายยัง โอ้ยกับว่าละเนาะกับผูกแก้ไปต้องผืนกระตึกไว้
ประหยัดมันตก
หาคนตก
ผีมาเทบอกผีมาสร้างบอกผีสร้างบอก
อืมมันตกมันตกหรอก
สร้างบอกผีไม่เห็นกองไว้เนี่ย
เพราะว่ามันหนาว
มาแล้วดีค่ะ โต้ลมหนาวพอดี
ตีสี่ ท่านโหลดถาดขนมส่ง
เออค่อยๆสร้างออก
มาเอาท่านเกียรติมันเติมสองขั้นตัวหนึ่ง
ไหนกองไว้ก็สร้างออก
ฮะ เขาจะมาตากเขาหลายคน
เราไปทางนี้ได้
ผู้ใดไปตัดผมมันจะสิว่าตากเขาตัวคนหนึ่งว่าก็สิไปตากที่กันมันผู้เห็นเป็น
บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศตากเขาพี่น้อง
เห็นชุดเดียวคนไปลง
มันมาซอย ญาติพี่น้องเพิ่นมาซอย
มีกองงัด
อืม
นี่กับนี้
ม้วนข้างลูกสาวนี่
แม่ทำตัวหนูตอนนี้โคตรเยอะ
อ่าพี่เจ้าผมก็เบิ่งเรื่องมันที่จังบ่ปานใด เมื่อที่ว่า
แม่หนูไปซื้อทางนี้ก่อนนะ แม่หนูจะไปทางไหนต่อดี เราไปทางไหนต่อ
แล้วข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งซุมื้อกับมื้อนี้บ่มีเลย มีแต่ลมสิแห้งนอกไว้เขาบอก
หนูจะแลก
อันนี้ข้าวเจ้าข้าวเจ้าอีหยังมูนี่
สิบสามเจ้า
พออันนี้ข้าวเจ้าพันหยัง อันนี้
โอ้ยเขานี่แหละเขาเจ้าพันบ่เอา
พันอิหยังก่อน
เขาเขาบอก มาลี
อ๋อเขาเขามารีก็ หนึ่งศูนย์ห้าบ่หนึ่งศูนย์ห้าพี่น้อง อันนั้นเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวพันหยังคือข้าวเหนียว ก็ขอหกข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ก็มีญาติ ญาติญาติเพิ่นมาซอยกันเนาะพี่น้องญาติญาติ ซอยกันตากข้าวนี่ บรรยากาศกับฝนตก อันนี้ตาก พระเจ้าเลี้ยวๆเฮ็ดอะไรบ่ลูกเฮ็ดอะไรบ่ ว้าว เก่งแท้ว่า ไปให้แม่เย็นตักมาแม่ตัก อ่ะจับกล้องให้แม่จับเลยบ่
ได้ค่ะ
อ่ะหัน
หันหน้าไปนี้เหรอ
หันไปทางนี้ไปได้หลายคนมายืนอยู่พี่เอาให้ลูกสาวทายให้
ไปทางนี้เหรอคะ
จ้าเออเก่งเก่งเก่งย่างย่างย่างรอบรอบเลยลูกย่างรอบรอบ เออนั่นแหละ ย่างรอบรอบเลย
เดือดยางแมว มันเปียงมันแข็ง
เฮ้ ย่างรอบๆ
เออไปยัง
ใช้กล่องให้แม่อยู่
งานอยู่มันงานอยู่
พอย่างพอย่าง พอย่างเรื่อยๆเลย
เขาซื้อเขาก็ซื้อว่า
ลูกพอเทน้ำนะ
ค่ะ
ทีนี้
อะไรเดีย
เอา
ถือ
เวอร์น้อยกว่านี้ เวอร์น้อย
มามา มาตากเขาน้ำกันเด้อพี่น้องมาเด็กเขาน้ำตัว อันลูกสาวตากให้ลูกสาวถือให้ให้เบิ่งบรรยากาศ
แม่ถือ
โอ้หนูสิเทบ่โอ้คือสิเก่งแผลเบิ่งเอาเทเบิ่ง เทเบิ่ง
ให้มึงไหนอ่ะ
เทเทนี่เด้ว่างๆโอ้คือเก่งแท้
ค่ะ
ไปพี่น้อง บรรยากาศตากเขามื้อนี้เนาะมื้อแรกพี่น้องมาฮอดกะ
เพียนพอนะ
เทไป นั่นแหละ
เดี๋ยวเพียนของ
แค่อยู่ไส
นั่นเดี๋ยวพอ
ไปรอสุดท้ายแล้วพี่น้องนี่ เป็นข้าวเจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ตาเขาอยู่บ้านคำเมฆตำบลทุ่งแต่จังหวัดยโสธรพี่น้อง
แม่มาเดี๋ยวหนูถือกล้อง
เอ
แม่เดี๋ยวหนูถือ
อะไรอ่ะผู้ซอยผู้นั้น <laughs> มาซอย ยายายาผู้ซอยเบียบ้าน
แม่หนูขอถือ
หมูหา เออ กับบรรยากาศ มันมาซอยทุกปี เอ้าว่าซาแม่ไปเห็นยังอะลูก <laughs> มารอบสุดท้ายมาหนู เอา
แห้งลงไป
จับให้แม่อะ
ค่ะ
จับให้แม่เอาโทรเอาโทรศัพท์ออก
ไหนเจ้าเขาพูดอะไรอย่าง
เอาจับดีๆจับมา
พวกเจ้า
จับยกขึ้น ยกขึ้นยืนยืนอยู่หุ่นโอเค
โอ้โหมันตัว
ขนาดนั้นเลยลูกโอ้ยมันใกล้อีกเออสั่นละ มาประเทศเราสุดท้ายแล้วพี่น้อง อ่า ปลายางมาลูกมา
ยืดเกี่ยง เงี้ยเงี้ย หาขี้กาก
แล้วผมจะได้ปลามันง่ายแบบเนี้ย
ปลาดีๆเลย ไม่ตายต้องเพียสบายเลย
ไป เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ไป อ่า
คุย
คุยคุยหยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวบรรยากาศพี่น้อง ใส่เขาเสร็จเรียบร้อย ตากเขาปีนี้บ่หลาย ปีนี้ เขาปูเพิ่นเอาไปขายน้ำแล้วก็ ที่เหลือเพิ่นก็ตากไว้กินเนาะ ในบรรยากาศ
แม่ปะ
หมู แล้วก็เป็นญาติ
แม่
เพิ่นมาซอยกันเนาะ ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงสามัคคี
แม่ปะ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเขาก็หลาย
ปะ แม่ปะ
อันนี้ ข้าวเหนียว ก็สิมาตากอีกประมาณจักแดดมื้อนี้คือบ่แดด มื้อนี้บ่แดดพี่น้อง มื้อนี้บ่แดดฮู้มีวาวนำพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องวาว
คือคอยดูแท้
เออมื้อนี้อากาศดี
ไก่ที่กินก็ได้
แม่หนูขอโทษหาใครบางคนที่หนูรู้จัก
ปล่อยวาวพร้อมบรรยากาศ ไปแล้ว
แม่หนูโทรหาหนูขอยืมโทรศัพท์แม่เนี่ย
เธอว่าไรไปพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอ
ขอยืม
ย่างไก่ก็ตุ้ม
จบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ ตากข้าวเฮ้ยบ่ได้เกี่ยวข้าวมาบ่ทันจดเกี่ยว <laughs> มาฮอดเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็เลย
เปลี่ยน
ก็เลยบ่ได้ ถ่ายบรรยากาศรถเกี่ยวเนาะ
แม่ปะแม่
ก็สิไปถ่ายบรรเอ่อบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ
แม่
บรรยากาศนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องบ๊ายบาย อะไรคะ ไป
มันมันห่าง
บ๊ายบาย
เขาข้างๆก็เป็นเขา
ดู
เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาซอยกัน เก็บซอยกันตาก
ค่ะ
ร่วมมือร่วมใจซอยกันพี่น้อง
แม่ปะ ป้าเดี๋ยวหนู
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
แม่ปะเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนประทัน
ไปบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้อขากล้องแม่ไป ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
แย่เขาอยู่ของบ้านเมื่อกี้เขาอยู่หน้าประทงว่า
ไปเข้าบ้าน
ถามมีหนูเรามีเยอะเยอะตอกมาสั่น
กีตาร์ <laughs> ฝนกัน
เขาชื่อว่าเถอะ
ไป
เออมันต้องขบวนนี่แหละ